เก่งเถอะว่ะว้า
แจ๋ว ว้าวว้าวว้าว
คำใหญ่ใหญ่
ค่อยแซ่บ
อ้าว
สวัสดีครับ
พบกับ
ช่าง google family channel
มื้อนี้กูเกิลมาเล่นบ้านยายเสริฐกับตากิ
สวัสดีครับ เอ้ยไก่มาไก่มาเว้ย เอ้ยกินเนี่ย
มาดูตะกิด
จัดเลย
ลอกสายไฟเร็วมาลอกช่วยในเร็ว
มาเร็ว
กินลำไยอย่างเดียวเอายกถุงลำไยมานี่เร็ว นั่นไปนั่งอยู่ข้างนั่นเออขึ้นไปนั่งเลย ไปนั่งเลย
ถือตอมเร็ว
ซอยตะกิดลอกสายไฟเร็วตก
เร็ว
ไปไหนไม่ได้
อยู่บ้านเลย
อยู่บ้าน
หลัง
ไหนเดี๋ยวจะไปดูเดี๋ยวจะพาไปดูยายเสิร์ชกำลังทำ
หลัง
น้ำยา
น้ำยาไก่กะทิยัง ข้าวเศร้า ข้าวเศร้ามือฝนตก กินข้าวกับ
สดจากต้นนะครับ
เอาสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> แฟนคลับ Google Family Channel
มือร้านมาเลยนะมึง
นาย
กำลังเคี่ยวกะทิอยู่ค่ะนี่หม้อกำลังเดือด
โอ้ย เอาอีกเลย
ลูกมือ
นี่มานี่นี่ที่บอกมัน กินนี่แล้วลูกหลานลูก
พ่อครัว
ไอ้หลานเป็นครัวแล้วเนอะ
มา อันนี้เป็นเชฟเป็นเชฟ
เอาไอ้หลานเป็นครัว
ลูกมือเชฟช่วยยายเสือ เกินเป็นเชฟ
อันนี้ไม่ต้องใช้
เอามาใส่ก่อน
นี่ไอ้หลานที่ขวดพริกใส่นี่มันนะ
ว้าวว้าว
เนี่ย
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ
โอ้ย
กลัวความร้อนนะนาย กลัวพริกเหรอ
ไอ้กลัวความร้อนเหรอวะ แม่นบอก
อ้าวใส่พริกแกงลงไป
มาคนเกินมาคน
หอมบ่เกิน เกินหอมบ่
หอมไหม หอมไหม
ใส่กะทิลงไปนิดนึง เพิ่มความเข้มข้น แล้วก็เอาไก่ลง เข้ากัน หิวแล้วเด้เกินที่นี่หิวแล้ว
เราด้วยกัน
ไหน
เดี๋ยวก็เติมเหมือนเนี่ยไก่มันหดก่อน
ให้เนื้อไก่โหดมันค่อยบ่ข้าว
เออ
เทลงไป รอให้หม้อเดือดแล้วมาดูอีกทีนึงที่ เรามาดูกันนะคะเป็นยังไง ตอนนี้กำลังเริ่มเดือดแล้วนะคะ ใส่ผงปรุงรสนิดนึง เดือดแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะมาตั้งไฟ
เดือดเข้ากันนะคะ
ให้มันเข้ากันก่อนตั้งไฟอ่อน
หาที่คน
อะไร
เร็ว
ฮะ
เร็วเนาะ
10 นาทีครับ เอาค่ะย้ายไป
ไฟอ่อนๆ
ไฟอ่อนๆย้ายมาไฟอ่อนๆครับเดือดเข้ากันนะคะ ดูสองคนนี่ระหว่างรอกิน
เดินมา
ขนมจีน
เดินมา
สนุกเลย
ถูก
โอ้
ถอยหลัง
ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะนี่ Google สุกแล้ว พร้อมเสิร์ฟ มาดู มาดูน่ากินไหม มากินกันเลยค่ะ เอาไก่ไหม
ร้านอย่างนี้แซ่บ
เอาไก่ ล้างมือแล้ว ลองชิมเส้น ชิมไก่ มันอิ่มเราแล้วนี่เสียงไงวะ เผ็ดไหม อร่อยไหม พูดดังๆที
อร่อย
อร่อยลองนี่สิ ฝนตกไม่ไปไหนกินอย่างเดียวค่ะ เอาหอมเอาหอม เก่งเถอะว่ะว้า
แจ๋ว
ไหมยายเสิร์ชผ่านไหม ผ่าน ผ่านไม่ผ่าน
ผ่าน
ถ้าบ่ผ่านยายเสิร์ชบ่เห็นให้กินอีก
คำใหญ่ใหญ่
ค่อยแซ่บ
เยี่ยม
ยกโป้ได้ไหมยกโป้ได้ไหม
ยกโป้ ยกโป้ยายเสิร์ช พอแค่นี้ก่อนนะคร
ตอันนี้ก่อนนะครับ
บ ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้อง Google เพื่อเป็นการทำคลิปต่อไป ถ้าชอบให้กด
ไลค์ แชร์ กด subscribe
แล้วก็กด
กระดิ่งกิ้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 ง
บ๊ายบาย